เอาล่ะสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านที่น่ารักทุกคนเลยนะครับเรามาอยู่กับเกมที่มีชื่อว่า SpongeBob Tower Defense นั่นเองนะครับก็เป็นเกมดังมาจากการ์ตูนเรื่องหนึ่งนะครับผมนะเป็นไอ้เจ้าฟองน้ำที่มันอยู่ใต้มหาสมุทรนั่นเองนะครับผมนะถ้าใครเคยดูก็คงจะอ๋อนั่นเองคุณผู้ชมแต่ถ้าใครไม่เคยดูนะครับแนะนำว่าให้ลองมาเล่นกันดูนะครับผมนะลิงก์ map อยู่ใต้คลิปวิดีโอเลยนะครับแล้วก็ในคลิปวิดีโอนี้เนี่ยเราจะมาเล่นให้ดูนะครับผมนะว่าความแบบ map เนี่ยมันเป็นยังไงนะครับจริงๆแล้ว map เนี่ยมันเปิดมานานแล้วนั่นเองนะครับผมนะแต่พี่เองเนี่ยเพิ่งค้นพบไงเพิ่งค้นพบความสนุกนะครับผมนะพี่มองว่าเฮ้ยเราเปลี่ยนจากอนิเมะต่างๆนู่นนี่นั่นนะครับมาอยู่กับในการ์ตูนเรื่อง SpongeBob ดูบ้างไหมนะครับผมนะบอกเลยว่าไม่ได้แย่นะครับและที่สำคัญเนี่ยก็คือเรื่องราวของตัวละครต่างๆนะครับผมนะเขาทำมาได้ดีแล้วก็มีแอนิเมชันส่วนตัวอะไรต่างๆ ก็ว่ากันไปนะครับดูสังเกตตอนมอนมันตุยนะครับผมนะก็จะรู้สึกว่าเฮ้ยมันไม่ธรรมดาเลยนะครับเห็นไหมฮะมันก็อ่อนเปี้ยเพลียแรงระทงระทวยลงไปเลยประมาณนี้นะตามนี้เลยนะครับผมนะฮะและที่สำคัญเนี่ยมีการแจกโค้ดด้วยในคลิปวิดีโอนี้ใครดูจบก็ได้ไปเลยนะครับผมนะสำหรับใครที่เป็น FC ของ map นี้เองครับและอีกหนึ่งความสนุกก็คือการ reroll นั่นเองนะครับผมนะเลือกเป็นเจ้าตัวนี้ละกันนะครับผมนะมีอยู่แค่1อันนะฮะพยายามที่จะรีให้มันได้ดีๆหน่อยอัพไปครับผมโอ้โหได้ตีไวมาว่ะคุณผู้ชมเอาอยู่เอาอยู่นะครับผมคุณผู้ชมมาซึ่งเกมแนวนี้เนี่ยเล่นไม่ยากนะครับผมนะพยายามป้องกันฐานทัพตัวเองให้อยู่รอดนั่นเองนะครับผมนะตอนนี้พี่เห็นไหมหัวใจพี่ลดเหลือแค่92แล้วนะครับผมนะมอนวิ่งชนฐานแน่นอนเลยประมาณนี้เนาะ ก็พยายามทุกวิถีทางนะครับอัพเลเวลตัวละครนะครับผมนะฟาร์มเลเวลตัวเองให้เก่งขึ้นเพื่อปลดล็อกทางด้านของช่อง skill ต่างๆนะครับผมนะให้สามารถใส่ตัวละครได้มากขึ้นนั่นเองนะครับและทางตัวเกมเนี่ยนะครับผมก็มี achievement นะครับให้เราทำการปลดล็อกและไต่ระดับขึ้นไปด้วยเช่นเดียวกันนะครับผมนะความสนุกบอกเลยว่าสุดๆให้10เต็ม10เลยนะครับผมนะถ้าคะแนนเต็ม100นะทุยไม่ใช่คะแนนเต็ม10ให้10เลยนะครับผมนะความสนุกบอกเลยว่าสุดจัดประหลัดบอกนะฮะทีนี้เปิดกล่องดูนะครับผมนะดูซิว่าพี่จะเกลือหรือเปล่านะครับผมนะฮะนับ1นับ2นับ3เรียบร้อยนะครับผมนะอย่างที่บอกนะผมเกมนี้มันจะออกเกลือๆนิดหนึ่งนะ <laughs> นะครับผมนะใครที่เคยเล่นแนวนี้ก็คือจะรู้ดีว่ามันจะเกลือนิดหนึ่งนะครับผมนะน้องๆแล้วก็ตาม step เลยนะครับผมนะการเล่นเกมแนวนี้เนี่ยก็คือกึ่งหลับกึ่งตื่นนะครับผมนะถ้าแบบประมาณว่าเฮ้ยถ้าเล่นดึกๆเนี่ยคือหลับแน่นอนนะครับผมนะแล้วพี่ชอบแบบนี้มากเลยเพราะว่ามันจบง่ายนะครับผมนะเพียงแค่15 wave ก็ได้ของได้รางวัลกันแล้วนะครับผมนะฟาร์มง่ายมากนะบอกก่อนนะครับผมนะประมาณว่าตัวระดับไม่ต้องสูงมากนะครับผมนะก็อยู่ได้แล้วนะครับผมนะไม่จำเป็นต้องฟาร์มตัวที่มีแบบความโหดหรือว่า secret หรือ mythic เลยนะครับผมนะระดับ rare ระดับ epic ก็เล่นได้นะครับผมนะบอกเลยว่า map นี้คือ balance และสมดุลมากๆนะครับผมนะน้องเฮ้ยมีแก season pass ว่าเอาจริง map นี้มีการเติมด้วยนะครับผมนะใครสนใจก็ลิงก์ใต้คลิปเลยนะครับผมนะ Bajodshop รับจบให้นะครับผมผู้ชมมาจริงๆแล้วเนี่ย Bajodshop รับกด game pass แบบนี้ด้วยนะครับผมนะใครสนใจก็ได้เลยนะครับผมนะฮะไม่พูดเยอะนะเรารู้ก็รู้กันอยู่นะเพราะว่าช่วงนี้ YouTube มัน มันกระเฮี้ยนกระหือรือนะครับผมโอเคแล้วเราไปดูกันต่อนะครับผมนะน้องๆและในขณะนั้นนะครับผมนะตอนที่พี่เล่นหรือว่าฟาร์มอยู่เนี่ยนะครับผมนะเป็นเวลาประมาณช่วงตีหนึ่งตีสองนะครับผมนะกึ่งหลับกึ่งตื่นจริงๆนะครับผมเล่นไปเล่นมาเนี่ยหลับหน้าจอคอมก็มีนะครับผมนะ map นี้คือค่อนข้างที่จะ สูบเวลาชีวิตเพราะอะไรนะครับผมนะมันค่อนข้างที่จะสนุกนั่นเองนะครับผมนะเน้นประมาณว่าแบบเอ้ยลงกับเพื่อนนะครับผมแต่พี่ไม่มีเพื่อนไงนะครับผมนะก็นั่นแหละใครอยากมีเพื่อนเล่นกับพี่ก็สามารถจอยดิสเข้ามาได้นะครับผมนะก็ลิงก์อยู่ใต้คลิปเหมือนเดิมนะครับผมนะง่ายๆเลยนะครับโมเดลของ map นี้คือค่อนข้างที่สวยนะพี่ยังประทับใจอยู่เลยว่าเอ้ยมันทำสวยจริงๆนะครับดูดิฮะ ตามนี้เนาะ มีธงชาติด้วยคุณผู้ชมโอเคและในตอนนี้เนี่ยเราก็มีเพชรอยู่ก้อนหนึ่งนะครับผมนะไม่มากไม่มายก็ประมาณ 1,000 นะครับผมนะเราตั้งใจว่าเราจะเล็งตัวนี้ไว้นะครับผมนะอ่ะเราสุ่มไปเลยดีกว่านะครับผมนะฮะสุ่มไปเลย 1,000 นะครับ10 ตัวนะมาดูกันนี่หอยทากมาก่อนเลย common นะครับ โอ้โหคำเอ้ยได้อยู่ SpongeBob นะครับผมนะฮะโอ้โห ไม่มีแลให้กูสักตัวเลยโอ้โหเกมมึงแบบ เราดูอยู่แล้วไงว่าเกมนี้มันแนวเกลือไง เกลือนิดนึงนะฮะโอเคก็ได้อยู่นะเจ้าปาวานนะฮะเอ้ย โอ้ได้ epic ว่ะเฮ้ยเอาเรื่องอยู่อุ้ย โอ้แม่เจ้า คิงเนปจูนเฮ้ย มันเกินไปเปล่าสุ่มครั้งแรกของเกมนะเนี่ยเฮ้ยเดี๋ยวนะครับผมนะมันหลุด rate ออกได้ไงวะเอ้ย mythic ตัวกลางไม่ออกเฉยเลยฮะโอ้โห ควรจะออกเป็นตัวนี้แต่ไม่ออกว่ะเฮ้ยแล้ว damage น้อยสุดด้วยนะในบรรดา3ตัว mythic นี้นะ งงเลยคุณผู้ชมฮะและในจังหวะที่พี่ได้ mythic ตัวแรกนะครับผมดังพี่ก็ทำการนะครับผมนะหาโค้ดมาใส่แต่ผลปรากฏว่าเกมนี้ทำดีมากๆนะครับผมนะต้องมีเลเวล10ขึ้นไปถึงจะสามารถใส่โค้ดได้นั่นเองครับเรามาสุ่ม buff กันดูบ้างนะครับผมนะเลือกตัวไหนดีหว่านะเอาตัวนี้ละกันนะครับผมนะ buff มันตีไวไม่จำเป็นเท่าไหร่เลยนะครับขอ buff ดีๆกว่านี้ได้ไหมอุ้ย โอ้5% เลยนะครับมันคืออะไรวะนะ <laughs> เหมือนจะเป็นการ boost ให้กับเพื่อนหรือเปล่านะครับในระยะ rank ของตัวเองทำให้โจมตีเร็วขึ้น 25% นะครับโอ้เย่โอเคมาลุยกันต่อนะครับผมนะตอนนี้เนี่ยรู้สึกว่า buff นี้เนี่ยมันมีผลกับเพื่อนด้วยนะครับผมนะทำให้เพื่อนตีไวขึ้นด้วยเช่นเดียวกันนะครับยกเว้นตัวเองนะฮะ buff สกกระเบืออะไรก็ไม่รู้นะคุณผู้ชมมาตีไวทุกตัวยกเว้นตัวเองนะฮะก็ถือว่าเป็น buff สาย support ละกันนะครับก็ไม่ควรเหมาะกับอยู่กับ mythic ของกูแหละนะคุณผู้ชม mythic ของกูควรเป็น damage หลักถูกไหมฮะแต่ว่าแม่งมาเป็นสาย support เฉยเลยกูงงเลยนะครับคุณผู้ชมเอาเลยครับผมนะใน EP แรกก็มีประมาณนี้ละกันนะครับผมนะสนุกไม่สนุกยังไงคอมเมนต์กันหน่อยละกันนะครับผมนะก็อยากให้ลองไปเล่นกันดูนะครับผมนะว่าแบบนี้เนี่ยเอาจริงคือเขาทำมาดีเขาเตรียมมาดีมากนะครับผมนะทั้งโมเดลทั้งหน้าต่าง UI ต่างๆนะครับทำดีมากนะครับผมนะให้คะแนนเต็ม10เนี่ยพี่ให้เต็ม10เลยนะครับผมนะคุณผู้ชมฮะเอาล่ะนะครับผมนะในคลิปนี้ก็มีประมาณนี้ละกันนะครับผมนะอย่าลืมใส่โค้ดด้วยนะครับผมนะซึ่งโค้ดเนี่ยอยู่ใต้คลิปวิดีโอนี้เลยนะครับผมนะใต้คอมเมนต์ว่างั้นเถอะอ่ะโอเคนะผมนะในคลิปวิดีโอนี้ต้องขอลาไปก่อนแล้วนะครับไว้เจอกันใหม่ใน EP หน้าครับถ้าคลิปวิดีโอนี้ถึง เอา50ไลค์พอนะครับผมนะขอไม่เยอะ50ไลค์พอมี EP 2 แน่นอนนะครับผมนะเอาละในคลิปนี้เราลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่บ๊ายบายน้องๆ
So you're still thinking.